โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ จะมาแจกเกม Attack on Titan Android นะครับผมหรือ AOT Android นะครับ ถ้าเกิดเป็นเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่ง ในตัวเกมนี้มีไททัน60 เมตรนะครับผมเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยครับผม การบังคับของผมก็จะดูเหมือนแบบแข็งกระด้างนิดนึงนะฮะ นี่ผมมี slow motion ให้ด้วยนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผม ดูสิครับมันแบบเหมือนจะสมจริงนิดนึงนะครับผม นี่ครับผม ซึ่งในตัวเกมนี้ครับผมมันมี ตัวเกมตัวนี้ก็คือแบบยังไงล่ะ มันเป็นตัวของเบต้าผมมันยังไม่เหมือนของที่ผมแจกไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น ตัวหน้าปกคลิปไว้ข้างบน ด้านซ้ายนะครับผมนะ ก็เป็นภาคของ 3.0 นะผมก็จะดูแบบไม่แข็งนะครับผม แต่อย่างเดียวก็คือมันไม่มีไททัน60 เมตรนะครับผม ก็เสีย ในภาคนั้นครับผม นี่ครับผมไททัน60 เมตร อุ้ยมันตบแล้วมันตบ เฮ้ยเกือบ ปึ๊บ ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นมาอีก นี่ขึ้นมาได้แล้วผม มันสามารถสโลว์ได้ครับผมมันเลยให้โอกาสที่เราจะ ฟันง่ายขึ้นครับผม นี่ก็เป็นของ ไททัน60 เมตรนะครับผม ขึ้นไปอีก นี่เห็นไหมฮะ ผมชอบภาคนี้ตรงที่มันมีไททัน60 เมตรนี่แหละครับผม นี่ ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับผมเพราะไททัน60 เมตรมัน ฆ่ายาก เอามากๆครับผมแล้วก็แก๊ส ส่วนแก๊สครับผมยังไม่รู้นะครับว่า ตัวเกมนี้เนี่ยเติมแก๊สอยู่ตรงไหนครับผมหรือต้อง อ๋ออันนี้เปลี่ยนมีดนะครับ ปึ๊บขึ้นไปอีก สวัสดี แล้วผมแล้วก็มาตรงนี้ผม ฟัน นี่44ครับผม นี่ครับผม ตัวเกมนี้ครับผมถ้าทุกคนอยากได้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ ก็อยู่ในใต้คลิปนี้เลยสามารถไปโหลดได้นะครับผม ขึ้นมาอีกครับผม เอา นี่ไงมือมันผ่านไปเมื่อกี้ โดนตบ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอจบเพียงเท่า